สวัสดีคนครับยินดีต้อนรับท่านครับเข้าสู่ใน AI Booster ครับ EP ที่ 2 ของเราแน่นอนครับว่าวันนี้เรามาอยู่กับอาจารย์เบนซ์ผู้เชี่ยวชาญด้านการใช้ AI ChatGPT ครับเรื่องของคำสั่งภาษาไทยกัน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของการใช้ ChatGPT ในการสร้าง BMC ของตัวอย่างธุรกิจใน 1 นาทีกันครับแน่นอนหลายคนมองว่าการทำเขาเรียกว่าการเขียน Business Model Canvas เนี่ยใน Canvas เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่แบบประมาณว่าที่อาจารย์เคยไปสัมมนาของนักธุรกิจที่เขียนโปรแกรมที่เขียนในโมเดลตัวนี้หลายคนเขียนได้ก็ดี แต่ส่วนใหญ่หลายคนเขียนไม่ได้ ดังนั้นถามว่าอาจารย์เราสามารถให้ AI เนี่ยของตัว ChatGPT เนี่ยสามารถที่จะช่วยเรื่องของการ guideline เรื่องของการเขียน BMC ได้ไหม ได้ครับ ตรงนี้ไม่ยาก เดี๋ยวอาจารย์ก็จะมาให้ทุกคนได้เห็นในภาพของการทำงานกันนะทุกคน โอเค เดี๋ยวไปดูใน ChatGPT นิดนึงก่อน โอเค หน้าจอพร้อมครับตรงนี้ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะไปลุยกันนะเลยกันเลยนะทุกคนแทนแทนแทนอันนี้ครับก็เป็นหน้าตาของตัว ChatGPT กันนะทุกคน แน่นอนครับว่านี่ตัวอย่าง นี่คือ BMC ครับที่หลายคนก็ต้องมีการปริ้นแล้วก็มีการเขียนลงในกระดาษกันนะ เพื่อวานว่าแบบโอเคในลูกค้าเราคือใครเรื่องต่างๆพวกเหล่านี้ ดังนั้นเดี๋ยวจะเอาตัวของโมเดลตรงนี้แหละครับไปให้ตัวของ ChatGPT เนี่ยช่วย guideline ไอเดียของเกี่ยวกับธุรกิจตัวคุณให้เดี๋ยวอาจารย์จะมีตัวอย่างให้ดูด้วยนะ แน่นอนครับกับที่ตัวของ ChatGPT กัน ในโครงสร้างของคำสั่งครับที่อาจารย์จะเขียนให้ทุกคนได้ดูคือจะใช้โครงสร้างนี้นะนี่ให้คนดูกัน นี่นี่นี่เดี๋ยวซูมให้ชัดๆเลย Role context บวก task นะตรงนี้ก็คือ RCT โดยเราจะให้ตัวของ ChatGPT ครับแสดงความเขาเรียกว่า ให้ทำหน้าที่เป็นอะไรสักอย่างหนึ่งในด้านของตัว BMC นะ แล้วก็ context บอกเกี่ยวกับบริบทของเกี่ยวธุรกิจตัวคุณเนี่ยเป็นอะไรทำธุรกิจอะไร แล้วก็ task ประกาศเขาทำงานในการเขียน BMC กันนะ ซึ่งตัวอย่างเนี่ยเป็นไงนะ เดี๋ยวอาจารย์มีตัวอย่างมาแล้วนะทุกคน เดี๋ยวอาจารย์ขอ copy ตัวอย่างก่อนแต่นั้นๆเดี๋ยวอาจารย์ก็จะอ่านให้ฟังปึ๊บลงมาปั๊บเรียบร้อยนี่ ให้คนดูกัน นี่ฮะ role นี่ฮะก็คือการประกาศการทำงานนะครับ ประกาศให้ว่าให้ทาง ChatGPT เนี่ยเป็นใครสักก่อนทำไมต้องประกาศในการให้ทำหน้าที่เป็นใครสักคน เนื่องจากว่าตัวของ ChatGPT เนี่ยจริงๆ ถ้าเกิดเราเขียนแบบว่าให้เขียน BMC ให้เราเลยได้ไหมก็ได้เหมือนกันครับ แต่ว่าเกิดเราบอกให้เขาเป็นใครสักคนก่อนอ่ะตัวอย่างของอาจารย์นะนี่เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆเลย role ให้คุณทำหน้าที่เป็นอะไรก็คือทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาธุรกิจการสร้าง Business Model Canvas BMC นี่ฮะคือเราประกาศเสร็จปุ๊บ จะทำให้ตัว ChatGPT เนี่ยเขาจำลองตัวเองว่าโอเคฉันคือเป็นที่ปรึกษาธุรกิจนะเขาจะจำลองพฤติกรรมคนนั้นขึ้นมา จากนั้นครับเขาเข้าใจว่าเขาสามารถสร้าง Business Can BMC ตรงนี้ได้นะสำหรับธุรกิจตัวอย่างเนี่ยอาจารย์ก็มีการเติมความสามารถครับสำหรับธุรกิจตัวอย่างที่คุณต้องการช่วยในการสร้าง BMC ที่ครบถ้วน ประกอบไปด้วย 9 องค์ประกอบหลักนะได้แก่กลุ่มลูกค้าเนี่ยกลุ่มลูกค้าข้อเสนอที่มีคุณค่า ช่องทางการเข้าถึงลูกค้า ความสัมพันธ์กับลูกค้า กระแสรายได้ทรัพยากรหลัก กิจกรรมหลัก พันธมิตรหลักและโครงสร้างต้นทุน โดยทุกองค์ประกอบจะถูกพิจารณาอย่างละเอียด เพื่อให้สามารถนำ BMC นี้ไปใช้แผนธุรกิจได้ทันทีโอ้โหเนี่ยอาจารย์จัดในตัวของความสามารถตรงนี้จัดเต็มเลย เพราะว่าในตัวของการที่เราสร้างให้เขาเป็นใครสักคนหนึ่งเนี่ยมันจะช่วยให้คำตอบของการเขียนของ BMC ของเราเนี่ยมีความชัดเจนแล้วก็มีความละเอียดมากขึ้นครับ มากกว่าที่เราไม่กำหนดด้วยนะ อ่ะลงมาต่อ ดังนั้นต่อมาครับ เรื่องของ Context อ่ะมาดูกัน Context นี่ Context ก็คือบอกว่าเกี่ยวกับธุรกิจเราเนี่ยคือเกี่ยวกับอะไรกัน อย่างตัวอย่างครับ ธุรกิจร้านกาแฟขนาดเล็กในชุมชนเมือง ที่มุ่งเน้นในการนำเสนอเม็ดกาแฟออร์แกนิกจากผู้ผลิตในท้องถิ่น พร้อมกับบรรยากาศการตกแต่งร้านที่เป็นมิตรและอบอุ่น เพื่อ ดึงดูดกลุ่มลูกค้าในชุมชนและนักท่องเที่ยวที่สนใจในความยั่งยืนเห็นไหม ในตรงนี้ครับ context ก็ความหมายคือว่าให้คุณเนี่ยเขียนเกี่ยวกับบริบทของหรือว่าเกี่ยวกับของธุรกิจตัวคุณเนี่ยให้เต็มที่ คุณมีข้อมูลยังไงก็เสือใส่ตรงนี้ให้หมด เพื่อในการเขียน BMC เนี่ยก็จะมีความละเอียดมากขึ้นครับ ลงมาด้านล่างครับก็จะเป็นตัว task ครับ task คือการประกาศการทำงานให้ตัวของ ChatGPT เราบอกเขาเลยว่า ช่วยสร้าง Business Model Canvas BMC ที่ประกอบด้วย 9 องค์ประกอบหลัก ซึ่งตรงนี้ครับอาจารย์ก็มีการอธิบายข้างบนแล้วของตัว role นะทำหน้าที่เป็นใคร นะของธุรกิจนี้ โดยพิจารณาถึงการนำเสนอคุณค่าที่ไม่ซ้ำใคร การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้า และการจัดการต้นทุนอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้สามารถแข่งขันและสร้างความยั่งยืนในระยะยาว นี่ครับ นี่คือโครงสร้างตัวในชุดคำสั่งกันนะ โอเค เดี๋ยวอาจารย์ก็จะกดปุ่ม enter ไปดูผลลัพธ์กันนะทุกคนไปอย่าง อ่ะดูซิเขาจะเขียนยังไง เนี่ย เพียงแค่นี้ครับ ทางตัว ChatGPT เนี่ยก็จะทำการเขียนองค์ประกอบ 9 อย่างครับของ BMC เนี่ยขึ้นมาครับเนี่ยกลุ่มลูกค้าคือใคร Customer Segment ครับ คนในชุมชนกลุ่มลูกค้าในชุมชนมหาสถานที่พักผ่อนและการสนับสนุนธุรกิจท้องถิ่น นักท่องเที่ยวเนี่ยเขาจะมีdetail ลงละเอียดลึกขึ้นครับก็ส่วนนี้มีคุณค่าvalue proposition ครับตรงนี้กาแฟก็ดีจากผู้ผลิตท้องถิ่นเนี่ยครับเราก็สามารถที่ได้ไอเดียของการเขียน BMC เพื่อจัดเรียงของว่าเฮ้ยธุรกิจของเราเนี่ยมีอันไหนที่เราอาจจะมองข้ามหรือไม่ได้มองกัน เพราะว่าจริงๆการที่เราใช้ AI ช่วยตรงนี้เนี่ยจะทำให้เราว่าการเขียน BMC เนี่ยเราจะชัดเจนมากขึ้น แล้วอาจจะเกิดกลุ่มลูกค้าหรือบริการแบบไหน หรือข้อมูลไอเดียจากไหนที่ ChatGPT ให้มาเนี่ยเราจะได้ไอเดียเพิ่มด้วยนะครับอย่างเนี้ย การ revenue stream ครับเนี่ยการขายกาแฟและขนมการขายสินค้าพิเศษ การสั่งซื้อออนไลน์ การจัดการจัดงานและกิจกรรมพิเศษต่างเนี่ยอย่างเนี้ยขายสินค้าพิเศษ บางคนอาจข้ามถึงว่าเอ๊ะสินค้าพิเศษไม่เดือดนึกว่าขายแค่เม็ดกาแฟอย่างเดียวอะไรประมาณนี้ นี่ครับ key resource ครับทรัพยากรหลักต่างเต้นเนี้ยเขาก็จะมีข้อมูลตรงนี้มาให้ หมายความว่าจากนี้ไปครับ คุณสามารถที่จะให้ตัวของ ChatGPT ครับเขียนตัวของ BMC เนี่ยได้อย่างโดยได้ง่าย ๆ เลยครับ คืออย่างน้อยตรงนี้เนี่ยที่อาจารย์อยากจะมาเกริ่นเรื่องของความสามารถตรงนี้เพราะว่ามีหลายคนถามอาจารย์กันเยอะว่าอาจารย์ ผมอยากเขียนในตัวของ business plan business ของโมเดลคนนี้หรือ BMC ตัวนี้เนี่ยมันทำได้ไหม ก็วันนี้ครับเราจะมาถ่ายทอดในความรู้ของตัวความสามารถ ChatGPT ว่าสามารถเขียนได้ แต่ว่าคุณก็ต้องประกาศของเกี่ยวกับคำสั่งให้ชัดเจน เมื่อคุณใช้คำสั่งที่ชัดเจน ผลลัพธ์ของคุณก็จะชัดเจน และได้ประโยชน์ตัวคุณด้วยครับ นี่คือส่วนของตัว EP 2 ครับ เชื่อเลยครับว่าทุกคนก็จะเห็นว่าเฮ้ยมันสร้างตัวอย่างของธุรกิจใน BMC ได้ 1 นาทีเลยเนี่ยใช่เลยครับ นี่คือความสามารถของ BMC กัน ดังนั้น EP ต่อๆไปครับเราอาจารย์ยังมีเรื่องของการใช้ชุดคำสั่งที่น่าสนใจมากมาย เพื่ออยากจะทำให้ทุกคนเนี่ยรู้ว่าการใช้ ChatGPT เนี่ยสามารถ support ธุรกิจคุณและสามารถ save เวลาคุณได้ยังไง นะเดี๋ยวกลับที่อาจารย์ก่อนนิดนึง แน่นอนว่าในไลน์นี้อาจารย์ก็ตั้งใจว่าอยากทำแบบเหมือนกระชับไม่ได้ยาวมากอาจจะไม่ต้องแบบว่าแบบเขาเรียกว่าอาจจะไม่ต้องแบบว่าเกริ่นอะไรมากมาย อาจารย์อยากจะเน้นให้ทุกคนได้เห็นผลลัพธ์เลยว่าการใช้ AI เนี่ยคือถ้าเกิดเราใช้แต่ว่าที่ถูกต้องแล้วก็เขียนคำสั่งที่ชัดเจนปุ๊บจบเลย การทำงานนี้ก็จบทันที ดังนั้นอยากให้ทุกคนได้ติดตามกันของรายการ AI Booster ที่จะช่วยคุณในการใช้คำสั่งของ AI ให้ได้สนุกและให้ได้มีความสุขในการใช้งานมากขึ้นครับ อย่างนี้ติดตามต่อถ้าเกิดใครสนใจและใครที่จะติดตามกันอย่าลืมกด Subscribe หรือว่ากดไลค์ติดตามกัน หรือว่ากดถ้าชอบคอนเทนต์นี้กดไลค์และกดแชร์คอนเทนต์ของอาจารย์ไปให้ทุกคนที่มีความสนใจด้านนี้ได้รับฟังกันด้วยนะ หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้ของ AI ในวันนี้อย่างเขาเรียกว่าเหมือนตื่นเต้นอยากลองที่ใช้เนี่ยทดสอบกับการใช้ BMC ของ EP 2 ของอาจารย์นะทุกคน ไว้เจอ EP ต่อไป เจอกันนะครับทุกคนสวัสดีครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ เจอกัน EP ต่อไปครับ